ก็เคยมีประสบการณ์จัดฟันโลหะมาก่อนครับผมประมาณ 3 ปี แต่ว่ายังไม่เคยจัดใสมาก่อน ก็ด้วยความที่ว่าเราอยากจะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะครับ แล้วก็เห็น มีเพื่อนแนะนำมาเกี่ยวกับคอร์สนี้ แล้วก็ได้เคยเรียน Basic Orthodontic กับอาจารย์มงคลมาก่อนนะครับ ก็เลยสนใจที่ว่าจะพัฒนาให้มันมากขึ้นไปถึงระดับ Advance แล้วก็อยากได้ลองมีการทำเคสจัดฟันใสมากขึ้นด้วยครับผม ก็ได้เรียนรู้ตั้งแต่พื้นฐานนะครับจนถึง เคสที่ยากขึ้นทั้งจัดฟันโลหะแล้วก็จัดฟันใสด้วยนะครับผมแล้วก็นอกจากการเรียนอย่างเดียวเนี่ยสิ่งที่ผมชอบสำหรับคอร์สนี้ก็คือการได้ลองทำคนไข้จริงนะครับซึ่งผมคิดว่าไม่เหมือนกับที่อื่นที่อาจจะมีการสอนทฤษฎีแต่ว่าเมื่อเราได้ลองทำคนไข้จริงๆเนี่ยมันเหมือนว่าอาจารย์ก็ให้ได้เราได้พัฒนาไปพร้อมกับการทำคนไข้จริงๆเลยครับผมอาจารย์ก็ใจดีครับผมน่ารักแล้วก็สอนได้ละเอียดมากครับสงสัยอะไรเราสามารถซักถามได้ด้วยความที่เป็นคอร์สที่จำนวนคนไม่เยอะมากนะครับเรามีคำถามอะไรเราต้องการรู้อะไรเนี่ยอาจารย์ก็สามารถ support เราได้นะครับแล้วก็อาจารย์ทั้งอาจารย์มงคลแล้วก็อาจารย์พี่แจ็คกี้เนี่ยก็คอยกระตุ้นให้เราเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็เมื่อได้ลงมือทำเคสจริงเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เราเข้าใจแล้วก็พัฒนาได้มากขึ้นครับผม ก็สำหรับใครที่สนใจที่จะเรียนนะครับจัดฟันทั้งโลหะและจัดฟันใสโดยนอกจากทฤษฎีแล้วเนี่ยยังได้มีการปฏิบัติควบคู่ไปด้วยนะครับก็สามารถมาเรียนได้ที่ IMMO Dental Academy กับอาจารย์มงคลและอาจารย์แจ็คกี้นะครับผม